สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูเปิ้ลอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ นักเรียนคิดถึงรายวิชาคณิตศาสตร์กันไหมคะ วันนี้ครูเปิ้ลมีสาระความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการหาผลลบ แบบตั้งนะคะ โดยไม่มีการกระจาย แต่วันนี้ครูเปิ้ลไม่ได้มาคนเดียวนะคะ ครูเปิ้ลมีนักวิชาการที่จะมาให้ความรู้กับเราทุกคนนะคะ นั่นก็คือท่านดอกเตอร์คณิษฐาชาววัฒนากุลนะคะ ที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะ ในเรื่องการตั้งลบ นะคะ แบบไม่มีการกระจายนะคะ นักเรียนอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าการตั้งลบหรือการหาผลลบนั้นจะยากหรือง่ายขนาดไหนนะคะ งั้นเรามาชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาชมตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
จากสถานการณ์ที่ครูมีเงิน เก้าร้อยสามสิบ บาท แล้วนำไปซื้อหนังสือ สี่ร้อยยี่สิบ บาท นักเรียนจะบอกครูได้ไหมคะว่าครูจะหาเงินที่เหลือได้อย่างไร ใช่แล้วค่ะ ในการหาจำนวนเงินที่เหลือ เราจะต้องนำจำนวนเงินที่มีอยู่เดิม ลบด้วยราคาของหนังสือที่ซื้อไปนะคะ ซึ่งในที่นี้เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น เก้าร้อยสามสิบ ลบด้วย สี่ร้อยยี่สิบ เท่ากับเท่าไหร่ เอ๊ะ นักเรียนจะบอกครูได้ไหมคะว่าจำนวนใดเป็นตัวตั้ง และจำนวนใดเป็นตัวลบคะ ใช่แล้วค่ะ ในที่นี้นะคะ เก้าร้อยสามสิบ เป็นตัวตั้งค่ะ และมี สี่ร้อยยี่สิบ เป็นตัวลบนะคะ หากครูพูดถึง เก้าร้อยสามสิบ เก้าร้อยสามสิบ เป็นจำนวนสามหลักนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า เก้าร้อยสามสิบ เนี่ย มี เก้าร้อย เขียน เก้า ในหลักร้อย มี สามสิบ เขียน สาม ในหลักสิบ และมี ศูนย์ หน่วย เขียน ศูนย์ ในหลักหน่วยนะคะ เมื่อนำมาลบด้วย สี่ร้อยยี่สิบ เราจะต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันก่อน ซึ่งจะพบว่า สี่ร้อยยี่สิบ เนี่ย เป็นจำนวนสามหลัก ที่มี สี่ร้อย เขียน สี่ ในหลักร้อย มี สองสิบ เขียน สอง ในหลักสิบ และมี ศูนย์ หน่วย เขียน ศูนย์ ในหลักหน่วยนะคะ จากนั้นเราจะนำจำนวนในหลักเดียวกันมาลบกัน โดยเริ่มลบจากหลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อย ซึ่งจะได้ ขั้นแรก ลบในหลักหน่วย ศูนย์หน่วย ลบด้วยศูนย์หน่วย ได้ศูนย์หน่วย เขียนศูนย์ในหลักหน่วยค่ะ ขั้นที่สอง ลบในหลักสิบ สามสิบ ลบด้วยสองสิบ ได้หนึ่งสิบ เขียนหนึ่งในหลักสิบ ขั้นที่สาม ลบในหลักร้อย เก้าร้อย ลบด้วยสี่ร้อย ได้ห้าร้อยนะคะ เขียนห้าในหลักร้อย ดังนั้นเด็กๆจะเห็นว่าจำนวนเงินที่เหลืออยู่ของครูตอนนี้คือห้าร้อยสิบบาท เอ๊ะ แล้วเด็กๆจะมั่นใจได้ยังไงคะ ว่าคำตอบนี้คือคำตอบที่ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ เราจะต้องไปตรวจสอบคำตอบก่อนนะคะ ก่อนหน้านี้เด็กๆทราบมาแล้วว่า ผลลบบวกตัวลบจะมีค่าเท่ากับตัวตั้ง ในที่นี้ ห้าร้อยสิบ บวก สี่ร้อยยี่สิบ เท่ากับ เก้าร้อยสามสิบ ดังนั้นเด็กๆจะเห็นได้ว่า ห้าร้อยสิบ จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
ค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่สองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ายากหรือง่ายนะคะ
ดูตัวอย่างต่อไปกันนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย ลบด้วย สองพันหนึ่งร้อย มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เด็กๆจะหาคำตอบได้อย่างไรคะ ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆตอบครูได้ไหมคะว่าจำนวนใดเป็นตัวตั้งและจำนวนใดเป็นตัวลบคะ ใช่แล้วค่ะ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย เป็นตัวตั้ง และมี สองพันหนึ่งร้อย เป็นตัวลบนะคะ อันดับแรกเราจะต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันก่อน หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย เป็นจำนวนห้าหลัก มีหนึ่งอยู่ในหลักหมื่น เขียนหนึ่งในหลักหมื่นนะคะ มี สี่พัน เขียนสี่ในหลักพันค่ะ มี สองร้อย เขียนสองในหลักร้อย มี ศูนย์ สิบ เขียนศูนย์ในหลักสิบ และมีศูนย์หน่วยนะคะ เขียนศูนย์ในหลักหน่วยค่ะ ตัวลบล่ะคะ ตัวลบ สองพันหนึ่งร้อย เป็นจำนวนกี่หลัก ใช่แล้วค่ะ เป็นจำนวนสี่หลักนะคะ มี สองพัน เขียนสองในหลักพัน มี หนึ่งร้อย เขียนหนึ่งในหลักร้อย มี ศูนย์ สิบ เขียนศูนย์ในหลักสิบ และมีศูนย์หน่วยนะคะ เขียนศูนย์ในหลักหน่วยค่ะ จากนั้นเริ่มลบกันทีละหลักนะคะ จะได้ลบในหลักหน่วย ศูนย์หน่วย ลบศูนย์หน่วย ได้ศูนย์หน่วย เขียนศูนย์ในหลักหน่วย ลบในหลักสิบ ศูนย์สิบ ลบศูนย์สิบ ได้ศูนย์สิบ เขียนศูนย์ในหลักสิบ ลบในหลักร้อย สองร้อย ลบด้วยหนึ่งร้อย ได้หนึ่งร้อย เขียนหนึ่งในหลักร้อย ลบในหลักพัน สี่พัน ลบด้วยสองพัน ได้สองพัน เขียนสองในหลักพันค่ะ ลบในหลักหมื่น หนึ่งหมื่น ลบศูนย์หมื่น ได้หนึ่งหมื่น เขียนหนึ่งในหลักหมื่นนะคะ เด็กๆจะเห็นว่า หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย ลบด้วย สองพันหนึ่งร้อย จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย เอ อย่าลืมตรวจสอบคำตอบด้วยนะคะ เด็กๆจะเห็นว่า หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บวกกับ สองพันหนึ่งร้อย จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย หรือผลลบบวกตัวลบจะมีค่าเท่ากับตัวตั้ง ดังนั้น หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
ค่ะ และจบไปแล้วนะคะ กับการหาผลลบ แบบตั้งโดยไม่มีการกระจายนะคะ นักเรียนเข้าใจกันมากน้อยเพียงใดคะ หากนักเรียนคนไหนยังสงสัยหรือยังไม่เข้าใจ ให้นักเรียนนะคะ สามารถทักแชทนะคะ มาถามครูเปิ้ลได้นะคะ เป็นการส่วนตัวด้วยนะได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูเปิ้ลก็ต้องขอบคุณนะคะ ท่านดรคณิษฐานะคะ ชาววัฒนากุลนะคะ ที่มาให้ความรู้กับนักเรียนในวันนี้นะคะ ค่ะ ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ครูเปิ้ลก็มีแบบฝึกหัดนะคะ มาฝากนักเรียนทุกคนนะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะทำแบบฝึกหัดลงในสมุดนะคะ เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัด เขียนแบบสวยงามนะคะ เดี๋ยวครูเปิ้ลจะมีตัวอย่างของการทำแบบฝึกหัดให้ดูนะคะ หนึ่งข้อนะคะ แล้วนักเรียนก็สามารถนะคะนำไปทำตามได้เลยนะคะ ค่ะ ถ้านักเรียนคนไหนนะคะทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ส่งแบบฝึกหัดที่นักเรียนทำเข้ามาในช่องทางส่วนตัวของครูเปิ้ลได้เลยนะคะ ครูเปิ้ลรอตรวจงานของนักเรียนอยู่นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ ตั้งใจทำงานนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย